วันนี้คือจะมาทำมักกะโรนี ผัดกุ้งครับ ส่วนประกอบก็คือน้ำตาล ซอสมะเขือเทศ เนย มะเขือเทศ กุ้งตัวนี้ครับ ใหญ่กว่ามือคนดิ ตัวนี้ก็ใหญ่กว่ามือตัวนี้ก็ใหญ่ แล้วก็เกลือ แล้วก็มักกะโรนี แล้วก็ olive oil วันนี้ไม่ได้ใช้ซอสมะเขือเทศที่ อยู่ตรงนู้นเพราะว่า มันหมดแล้วเลยใช้ของ ที่เรา สั่งแมคโดนัลล์ แล้วก็ พิซซ่า มีเยอะขนาดนี้เลยครับ ไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือกุ้งใหญ่โมโหลานเลยครับ ใหญ่กว่ามือด้วย ใหญ่กว่ามือแม่ด้วย ขั้นตอนแรก ก็คือ ผักสปาเกตตี้
สปาเกตตี้หรือมักกะโรนี
มักกะโรนี ให้เป็นนะครับเป็นครึ่งเพราะว่าหม้อต้มของเราเล็กเกินไป เทเริ่มผักไปเลย หักได้อันหนึ่ง ตอนนี้เราจะมาต้มมักกะโรนีนะคะ ใส่เกลือ เพิ่มให้เพราะว่าจะได้มีรสชาติ นิดนึง วันนี้เราใช้ olive oil เพราะว่า สุขภาพจะได้ดีแล้วก็ใช้น้ำมันเพราะว่า เส้นจะได้ไม่ติดกัน
ไม่ใช้นิดเดียวเพราะเดี๋ยวอ้วน
ก็อ้วนมากกว่าเดิม
อีกนิดนึงก็ได้
โอเค
อ่ะพ่อ
ตอนนี้ก็จะใส่ เส้นมักกะโรนีเข้าไป ในหม้อ ครับเพราะว่าน้ำเดือดแล้วเดือดเต็มเลย ร้อนมาก ต้มไป10 นาทีเดี๋ยวเส้นก็จะ นิ่มมาก แต่ตอนนี้มันเริ่มจะนิ่มแล้วด้วยแต่ at least มันนิ่มกว่าเดิมนะ เราจะไม่ต้มมันนิ่มเกินไปเพราะว่าเราจะเอามันไปผัดต่อ มักกะโรนีสุกแล้วเลยเราจะเอามักกะโรนีมา ใส่ในชามนี้ แล้วก็ใส่น้ำเย็น มันจะได้เย็น มันจะได้ไม่ร้อนมาก เราจะใส่มะเขือเทศใน หม้อนะครับ เดี๋ยวเราต้องตัดจุดแล้วก็ทำกากาบาทแบบตรงแบบก้นมัน เพราะว่ามันจะได้ปอกเปลือกง่ายๆ
ค่อยๆ drop มันลงไป ช้าๆ
เจ็บ ใส่ มะเขือเทศในน้ำเย็นครับ ตอนนี้เราจะมาปอกเปลือกมะเขือเทศครับ เราจะใส่เนยแล้วก็กุ้งแล้วก็เราจะใส่เนยก่อน ก็ใส่มะเขือเทศเข้าไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่สปาเกตตี้เข้าไป มักกะโรนี โอเคใส่เข้าไปเลย ก็คลุกมัน ก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ น้อย น้อยเกินไปต้องใส่น้ำปลาเพิ่ม
อ๋อโอเคต้องใส่น้ำปลาเพิ่มนิดนึง
ตอนนี้จูริจะมาตัดใบสะระแหน่เพื่อทำ decoration โอ้ยหลุด ผู้ผิดหล่น ตอนนี้ เราก็จะเอาออริกาโนเพิ่ม ให้มันกลิ่นหอมขึ้น ถึงเวลากินแล้วครับ